สวัสดีค่ะ วันนี้นำจะมีผักนะคะที่เป็นเซตผักรวมที่นำจะต้มผักแบบนี้ทานนะคะ เป็นรวมกับอาหารมื้อหลักอยู่ทุกๆวันนะคะ อันนี้จะเป็นเซตผักของนำค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวนำนี่วันนี้มีหอมเป็นหอมแดงนะคะ เป็นหอมหอมแดงอินเดีย วันนี้ที่สิ่งที่นำเพิ่มเนาะ แล้วอันนี้ค่ะเป็นเป็นหอมธรรมดาหั่นนำหั่นค่อนข้างละเอียดนะคะ เพราะเวลาที่นำทำรวมลงมาแล้วเนี่ยนำอยากเคี้ยวง่ายๆอะค่ะ อันนี้เป็นหอมเนาะ อันนี้ค่ะมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งนำก็หั่นเล็กมากๆเลย อันนี้ ฟักทองนำกินทั้งเปลือกค่ะ เพราะว่าเจ้าหม้ออันนี้นะคะ ที่นำต้มเขาเนี่ยเป็นหม้อแรงดันเนาะ เวลาที่นำต้มแล้วเนี่ยนำจะ ต้มเขาด้วยไฟอ่อนๆนะคะ อีกประมาณ สามสิบ นาที ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนิ่มมาก ครั้งนี้ไม่มีมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวนำดูก่อนเพราะว่าเมื่อเช้านำหั่น อ่า วันนี้มีแครอทค่ะ อันนี้นะคะ เป็นแครอท แครอทล็อตนี้นะคะ ใช้ ลูกหนึ่ง เดี๋ยวนำหา เมื่อเช้ามีฟักค่ะ ฟักเขียวนี่ค่ะ ฟักเขียวก็ตอนแรกเนี่ย อันนี้นะคะ ตอนแรกกะว่าจะใช้ครึ่งลูก แต่ว่ามีความรู้สึกแล้วว่ามันเยอะมากๆเลย ใช้แค่นี้ก่อน อันนี้ฟักเขียวเหมือนเดิมทั้งเปลือก และนำทานนำทานทั้งเปลือกนะคะ แล้วสิ่งสำคัญหลังจากที่เซตผักของนำเนี่ย อันนี้เซตผักรวมนะคะ ที่เดี๋ยวนำจะต้มเนาะ เวลาต้มเนี่ยใส่กับน้ำต้มด้วยน้ำด่างนะคะ ต้มทานด้วยน้ำด่างเนาะ ไม่เอาน้ำก๊อกนะคะ ถั่วค่ะ อันนี้นะคะเป็นถั่วหลากสี ซึ่งเจ้าถั่วเนี่ย อ่า เดี๋ยวนำก็ใส่ไปเลยนะคะ เจ้าถั่วนี่นำแช่น้ำมา แล้วก็ล้างเขาทุกวันนะคะ ประมาณ ประมาณสองวันมาแล้วนะคะ ล้างทุกวันให้ไม่มีความเป็นเมือก ไม่มีความหืนนะคะ เพราะเวลาที่นำ อ่า นำต้มแล้วเนี่ย นำจะไม่ชอบความเป็นรสเหม็นๆออกมากับ กับตัวผักนะคะ อันนี้เป็นถั่วค่ะ ก็ หลากหลายชนิดมากนะคะ เป็นสิบเลยค่ะ มีถั่ว ลูกไก่ มีลูกเดือย มีถั่วเขียว มีถั่วแดง จะสังเกตนะคะ เดี๋ยวเนาะ ไม่รู้หายไปหมดแล้วหรือยังนะคะ จริงๆอ่ะมีเม็ดบัวที่นี่ค่ะ นี่ค่ะ เวลาแช่เม็ดบัวไว้เนี่ย นำจะแช่น้ำเนี่ยหลายวันนะคะ จนกระทั่งรากเขางอกออกมาเลย นี่ค่ะ เพราะว่านำต้องการให้เขานิ่มอะค่ะ ก็เกินเกินสองวันเนาะ เกินสองถึงสามคืนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาทั้งเซตเนี้ยค่ะ ไปใส่น้ำคราวนี้ เวลาที่นำต้มนะคะนำก็จะใส่น้ำแบบไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยวน้ำจากเจ้าหัวหอมอ่ะเขาก็จะออกมาอยู่ดีนะคะก็คือเอาแค่ทุ่มๆเพราะว่าหม้อแรงดันเนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่น้ำเยอะมากแล้วตอนปิดฝาก็สามารถทำได้อยู่เรื่อยๆเนาะคือน้ำจะไม่หายไปเลยนะคะเพราะว่าเป็นแรงดันเป็นต้มแรงดันเนาะใช้วิธีนี้ค่ะทำให้ผักแล้วก็ถั่วของนำเนี่ยถั่วหลากสีของนำอันนี้นะคะนิ่มมากๆแล้วก็ทานได้ง่ายมากๆเลยค่ะอันนี้นำจะเป็นต้มปริมาณนี้นะคะนำจะทานประมาณ สองถึงสาม วันนะคะแล้วก็นำก็ทานกับข้าวกับอะไรของนำก็แล้วแต่นะคะเทมเป้ไปเรื่อยๆหลากหลายไปเรื่อยๆทุกวันผักนี่ก็ไม่ซ้ำนะคะพยายามทานให้แตกต่างแต่ว่าตัวถั่วเนี่ยซ้ำค่ะถั่วเนี่ยคือความซ้ำคือก็จะกินแบบเนี้ย เป็นถั่วหลากสีแบบเนี้ยกับผักหลากชนิดอย่างเงี้ยค่ะต้มไปเรื่อยๆแต่ถั่วเนี่ยเป็นถั่วที่ยังไงก็ต้องกินถั่วทุกวันแบบนี้ค่ะนี่คืออาหารมื้อหลักของนำแล้วก็เวลาต้มใส่หม้อก็คือจะทำในรูปแบบนี้ค่ะเดี๋ยวก็ได้ทานแล้วแป๊บเดียวเองค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะคะ